สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายน้อยกับพาเกษตรยายน้อยเด้อจ้าเด้อ เกษตรยายน้อยพามาเบิ่งต้นมะเขือพี่น้อง ต้นมะเขือที่ยายน้อยอัปเดตให้เบิ่งคลิปก่อนจ้า ต้นมะเขือกับต้นมะพริกเด้อจ้าพี่น้อง ก็แซมกันไปจ้ะกับอันข้างมะแตงเก่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ มะเขือเพิ่นก็มีหน่วยตะเปาะตะแปะขึ้นมาแล้วจ้ะ มีดอกก็มีหน่วยเนาะจ้ะเนาะ กำลังงามพี่น้อง คูนไปคุณจ้ะ อันนี้ก็เป็นพริกบ้านจ้ะพี่น้อง พริกบ้านพริกกะเหรี่ยงบ้านเฮาพริกขาวนะพี่น้องนี่เห็นบ่ น้ำข้นเพิ่นก็กินพริกแดง จินดาน้ำข้นก็กินน้ำพริกบ้านจ้ะ ส่วนมากบ้านนอกเขาก็กินบักพริกบ้านนะพี่น้อง นี่มันจังบ่นั่นจ้ะ ส้มบรรยากาศคะแรงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งต้นมะเขือ ปลูกแซมมันป่าแตงเก่าจ้ะพี่น้อง ป่าแตงเก่ากับ มันเบิดหน่วยแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิดรุ่นแล้ว ก็ท่านได้เอาข้างออกเด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่จ้ะ ก็ปลูกแซมกันไว้พี่น้องเพราะว่าแตงเบิดเขาก็ได้เก็บบัวไอได้เก็บอัน มะเขือจ้ะ ได้เก็บเขือได้เก็บพริก นี่จ้ะตัวตัวนี้เอาออกแล้วจ้ะ เอาตะข่ายขึ้นข้างบนแล้วจ้ะนี่ ยามเขาสิปลูกเขาก็เอาลงมาพี่น้อง เพราะว่าถ้าพริกกับมะเขือเบิดเขาก็เปรียบปลูกแตงเขาก็เอายอดลงมาจ้ะ กำลังเป็นดอกพี่น้อง งามบ่จ้ะมะเขือนี่ เขาจะเอาฟางมามา มาคุ้มเด้อพี่น้องเด้อ ฟางมาคุ้มหญ้า เพื่อเวลาเขาหดน้ำ หดน้ำไปมันก็สิได้ ได้ซุ่มได้เย็นจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่เหี่ยวกลางเว้นมาเนาะจ้ะเนาะ กลางเว้นมาแดดร้อน แดดร้อนพี่น้อง โอ้ยยายน้อยสิพาย่างไปเบิ่ง จ้ะบางต้นเพิ่นก็ เป็นหน่วยแล้วจ้ะพี่น้องบ่ทันได้มาลีเอาใบออกแล้วจ้ะ นี่ เพิ่นเป็นหน่วยแล้วเด้นี่ จ้ะ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง วันนี้ยายน้อยก็ขอฝากคลิปไว้ซ้ำนี่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าสวัสดีจ้า